คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงชิ้นส่วนบรรทุกนะครับ ที่ใช้เล่นกับรถโมเดล HO Scale นะสำหรับชิ้นส่วนที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ พอดีผมก็ได้ไปประมูลมาในเพจ HO Scale นะด้วยราคาที่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูชิ้นส่วนแต่ละชิ้นกันนะครับว่าอาจจะมีลักษณะเป็นแบบไหนบ้างนะ เดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวท่อสีน้ำเงินอันนี้นะครับ ตัวท่ออันนี้เนี่ยก็จะเป็นท่อที่ย่อขนาดลงมานะครับ ตัวท่อจะเป็นท่อพลาสติกนะ แล้วก็ทำการพ่นด้วยสีน้ำเงินนะครับ รายละเอียดของตัวท่อเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ การเก็บงานถือว่าทำได้ดีเลยนะ สำหรับตัวท่ออันนี้นะครับ ต่อมานะ แผ่นสีเทาอันนี้ ผมเดาว่าเป็นแผ่นเหล็กนะครับ ก็คือเขาจะใช้เป็นแผ่นพลาสติกสีเทาเนี่ยซ้อนกัน แล้วก็จะมี ไม้เนี่ยขัดอยู่ในระหว่างแผ่นนะครับ ก็จะมีไม้วางอยู่ทั้งหมด 3 แถวด้วยกันนะ รายละเอียดอันนี้ถือว่าสวยงามนะครับ โอเคเลยนะ สำหรับตัวแบบจำลองแผ่นเหล็กอันนี้ ต่อมาครับจะเป็นไม้ อันนี้ก็จะเป็น ท่อนไม้นะครับ ทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูแบบแรก แบบแรกอันนี้นะครับ ก็คือจะเป็นไม้ ไม้นี่จะเป็นไม้จริงๆเลยนะ ก็คือจะเอามามัดรวมกันแบบนี้นะครับ รายละเอียดถือว่าสวยงามเลยนะครับ ใช้ได้นะสำหรับการทำท่อนไม้อันนี้ โอเคเลยนะครับ ต่อมานะ เดี๋ยวเรามาดู ท่อนไม้อีกอันหนึ่งกัน ก็จะเป็นท่อนไม้อีกลักษณะหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ย ก็การจัดวางก็ยังไม่เสมอกันเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเราดูนะครับ เราจะเห็นตรงจุดนี้นะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะ แต่ภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตด้านข้างตรงจุดนี้เห็นไหมครับ ตัวไม้เนี่ยเขายังวางได้ไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะ โอเคครับ ตัวไม้อันนี้ผ่านไป เรามาดูอันสุดท้ายกัน อันนี้ก็จะเป็นแผ่นไม้แบบยาวนะครับ ที่เอามาวางซ้อนกันนะสำหรับแผ่นไม้อันนี้ถือว่าทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะครับ ใช้ได้นะ อันนี้เขาวางตรงกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้ล้ำกันมากนะ โอเคครับสำหรับตัว แบบจำลองพวกนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเอามาเล่นกับรถโฟล์คลิฟต์ดูนะครับ โฟล์คลิฟต์คันนี้ก็จะเป็น komatsu FH 160 นะ เดี๋ยวดูซิว่าจะมาตักของได้ ในรูปแบบไหนบ้างนะครับเรามาเริ่มจากตัวแผ่นไม้อันนี้ก่อนเลยนะ ลองวางดีว่าได้ไหม ผมว่าได้นะ ได้ครับ พอดีนะ เวลาเราวางแผ่นไม้เข้าไปก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือสามารถเอามาเล่นกับรถโมเดล HO Scale ได้พอดิบพอดีเลยนะสำหรับตัวแบบจำลองอันนี้ ต่อมาครับ เรามาลองตัวท่อกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นท่อสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวางดูทุกที่งานของรถ โอเคครับ พอเราวางท่อลงไปแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวมากเลยนะครับสำหรับท่อสีน้ำเงินนะ เพราะว่ามันตัดกับตัวรถสีเหลืองของkomatsu ต่อมาครับจะเป็นตัวแผ่นเหล็กนะ แผ่นเหล็กอันนี้ ลองวางดู แต่อันนี้ไม่น่าได้ เพราะว่าตัวงาของรถkomatsuถ้าเกิดเราสังเกตตัวงาเขาจะสั้นนะครับ ก็คือแผ่นเหล็กเนี่ยด้านกว้างของเขาจะค่อนข้างกว้างนะ พอวางแล้วก็จะตกลงมานะ ซึ่งอันนี้ก็ ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้กับรถโฟล์คลิฟต์คันนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับชิ้นงานที่ถูกทำขึ้นมาเป็นแบบจำลองเอาไว้เล่นกับพวกรถโมเดล HO Scale เนี่ย อันนี้ก็เป็นผลงานของฝีมือคนไทย นะครับ ก็คือจะเป็นน้องข้างในเพจ HO Scale นะ เดี๋ยวผมก็จะทำการแปะลิงก์ของเพจเขาไว้ข้างใต้คลิปนี้ก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะ สวัสดีครับ